คนด้วยที่มาเต้นกับเราเมื่อกี้ครับผมขอบคุณมากโอ้โดมครับโดมไปอาบน้ำาแล้วฮะฝนตกเนี่ยฝนม่วงคือเหรอาฝลตกทำไมเราไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวขอขอให้โดมซับเหงื่อแล้วก็ขึ้นไปดูความสุขภาพบุของน้องโดมด้วยดูเป็นตัวอย่างทำไมครับทำมครับลองไม่สนใจขึ้นเลยขอโทษนอขโทษครับพี่ไี่แน่น้องจะไ่ชยพี่ได้ไงไม่ต้องบนเกอะมันจะทำใช่ไหมอ่ ปกติที่ตีผมก็จะอรอยเป็นพับเมื่อกี้นี้ก็ถือว่าเป็นแบบเบาๆนะเออเบายกเบาเป็นยกแบบซับซ้อนใช่นี่ขนาดเบาๆนะเมื่อกี้มีทำโอ้โหตายแล้วตายแล้วข้าวมิ้งไก่พิ้งคกับเธอเนี่ยแต่ว่าต่อไปเนี่ยผมว่าต้องแดนหนักๆแล้วแหละหนักแล้วนักแล้วนะตอนมีท่าเนีครับผมมีท่าง่ายๆตามครับผมอ่าๆลองทำตามกันดูนะครับผมจัดจารัดอ้าวนี่อัดจัด จ้าดานัทสองทีสองทีหนึ่งทีเออจ้าจ้าดานัทนะครับผมคนข้ามข้านะผมไม่ต้องเกรงใจครับอาแพูดเต็มพูดเต็มเนี่ยเอาแล้วเดี๋ยวได้ทะเลาะกันแน่ได้ทะเลาะกันแน่พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับอ่ะทดสอบดูก่อน one two three four จ้าดานัทจ้าจ้าดานัทจ้าดานัท เจ้าจ้าเจ้าจ้าแลดัเยี่ยมมากงั้นตอนจริงเอาให้เหมือนแบบนี้นะครับผมพร้อมแล้วไปกันเลย ใจเธอจุกทีเปิดชอบมันทัไงจิำที่ใจของฉัน,นเป็นดวงยิ้ชอบไปชอบยิ้มชอบกปดู Y'all yeah, tell right

ได้เของเขาฝั่งซ้ายไี่มาฝั่งขวานะถดจกต้องฝั่งซ้ายฝั่สซีนนี China